คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมาสองร้อยนะครับเนาะเออ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roma X นะครับทุกคนนะก็เป็นโรมาค่าย มินิหรือเปล่าเอ้ย มิจิอะไรสักอย่างนั่นแหละผมลืมแล้ว <laughs> เออก็โอเคกาจิลี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเออโอเครู้เรื่องนะครับเนาะก็จะมาไล่แบบ แบบเปลี่ยนบรรยากาศนะครับอ่ะไปโอเครู้เรื่องขอไปสิบห้าก่อนแล้วกันนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องสำรอง V สอง นะครับเนาะเออ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม อ่ะโอเคขอสวยๆงามๆหน่อยจะกู้จะกู้ <laughs> จะกู้จะกู้หน่อยเด้อบักปอบมึงเอ้ย โอเคสวยครับ โอ้โหดู โอ้โหเกินไป อันแน่เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอาดีๆ โอ้โห ว้าวรัวๆเลยนะครับผม <laughs> เออหนีโรมาธรรมดานะครับเนาะก็ จัดโรมาเอ็กนะครับเนาะเออเฮ้อเป็นไงล่ะบักปอบ มับก็ไปดิ มับก็ไปดิว้าวรัวๆนะครับจังหวะนี้เฮ้ยเอาเรื่องนะครับ โอ้โหขยับสามสิบดีกว่ามั้งทุกคน นี่ยังวะ เฮ้ย โอ้โหเกือบไม่รอด <laughs> ว้าวรัวๆเลยนะนึกว่าจะว่าวตั้งแต่โรมาธรรมดาแล้วเออแบบปอบ เรียบร้อย มับก็ไปก็เป็นใจกันช่องสามโอเค จังหวะนี้ free spin ต้องมาแหละโอเคสวยครับผม <laughs> อ่ะโอเคนะครับ มา ตายอา free game นะครับผมนะสวยครับผม ก็ลูมาเอ็กนี่ผมคิดว่า ต้องเน้นนะโบนัสนะทุกคนนะถ้าโบนัสเข้านะครับโบนัสก็เข้ายากนะทุกคนนะแต่ว่าถ้ามันเข้านะโอกาสที่เราจะฟันเกลือคือแทบจะน้อยนะทุกคนนะ แต่ไม่รู้มันปรับหรือยังนะ ก่อนหน้านี้โอ้ยเลือกดาบฟันเป็นโดนนะทุกคนนะไม่มีหลบอ่ะ <laughs> หลบก็น้อยนะครับ แล้วเลือกได้ดาบเยอะมากนะครับนะโล่แทบจะไม่ก็มีเลยนะ อ่ะโอเคนะครับก็จบวันที่เจ็ดสิบห้านะครับนะสำหรับสี่ปีเออห้าปีตะบินหรือเปล่าลืม อ่ะขอแบบสวยๆหน่อยแล้วกัน ก็อย่าลืมด้วยสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเออ <coughs> อ่ะโอเคไปสามสิบนะครับทุกคน วัคซีนนะบอลไปเลย ขอเรื่อง หุย นักรบมานะครับแต่เป็นนักรบผู้หญิงนะฮะ <laughs> โอเคพี่กรีนเฉยนะครับสามร้อย ดีนะไม่มาแถวนะบันเทิงเลยจริงๆ เบียร์สามสิบมีร้องอ่ะบอกเลย เบียร์สามสิบมีร้องนะครับผม <laughs> ใครร้องมันหรือผม <laughs> อ่าโอเค ยอจุกลูหมาบก็ไปสวยครับเฮ้ยขึ้นสามสิบปั๊บมาว่ะทุกคน มาว่ะ โจก็ไปสวยครับอ่ะสิงโต โอ้โหวายนี่ขยันจัดจริงๆนะครับทุกคนนะโอ้โหมาเยอะมากนะครับวาย มาเกือบทุกกอมครบคอมโบ <laughs> เรียนผ่านมาเกือบทุกคอมโบแล้วทุกคนนะเออสวยไหมล่ะ โอเคดอกนี้ก็สวยอยู่ เออโอเคมาขวานต้องมาแหละจังหวะนี้ ไม่มาเฉย โจเข้าไป สวยไปดิเออ สวยไปดิเป็นไงล่ะทุกคนหวานเจี๊ยบไปล่ะ อุ้ยโล่เต็มเต็มครับผม <laughs> สองลายเฉยเอ้าวีต่อวายกันอย่างจริงๆ โอ้โหบิ๊กวินนะครับจังหวะนี้ไปเร่งเครื่องนะครับทุกคนนะ เก่งเร่งเครื่องเลยครับ มันต้องเร่งเครื่องนะครับจังหวะนี้ <laughs> สี่สิบห้านะครับไม่รู้ว่าจะแจ๋วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยขอดีๆโอ้โหเริ่มว้าวเอ้ย โอ้ ไม่เอานะ โอ้โห ขอแบบสวยๆหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้โหว้าวรัวๆจังหวะนี้ โอ้โหปรับเบสดีไหมเนี่ย สวยสองร้อยสิบขอ free spin ขอ free spin เออสวยครับผม อุ้ยอุ้ย โอ้โห big win เฉยห้าห้าห้าเลยนะครับผม <laughs> โอเคได้มา free spin นะครับเนาะ อ่ะ อาพีเกมบักปอบเรียกปิดมาตั้งนาน อ่ะโอเค สวยครับ โอ้โหว่าอุ้ยขวานขวานสองร้อย สิงโตมาตรงนี้คุณเต็มอุ้ยสองลายสวย โอเค โอเคถือว่าไม่ว่าวนะทุกคนนะถือว่าได้อยู่นะสำหรับ free spin นะ อ่ะ free game เรียกผิดอีกแล้ว <laughs> โอ้ยหนึ่งพันห้าสิบนะครับเนาะ โอ้โหถือว่า ได้อยู่นะทุกคนนะขอตัดเศษไปหน่อยนึงแล้วกันนะครับ โอ้โหไม่น่าตัดเลยนะครับนะ ไม่มาเลยว้าวรัวๆเลยนะครับผม <laughs> โอเคถ้าไปต่อผมว่าน่าน่าจะเบิร์ดนะครับเนาะโอ้โหโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไม่ไปไม่ไปต่อดีกว่านะครับเนาะเออก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมอ่ะจุกโรหวานเจี๊ยบเออ